ลดไขมันในเลือดง่ายๆด้วย 4 อาหารใกล้ตัว อาหารอย่างแรกเลยนะคะ ที่จะช่วยลดไขมันชนิดไม่ดีก็คือกระเทียม ที่จะช่วยลดไขมันชนิดไม่ดีชนิดไตรกลีเซอไรด์ได้ แต่ต้องเป็นกระเทียมตามปกตินะคะ ไม่ใช่กระเทียมดำ อาหารอย่างที่2นะคะก็คือปลาที่มีกรดไขมันดีตามธรรมชาติ จะอยู่ในกลุ่มแซลมอนปลาทูน่าที่จะช่วยลดไขมันชนิดไม่ดีชนิดไตรกลีเซอไรด์ได้ ช่วยเพิ่มไขมันชนิดดีได้ด้วย และก็ช่วยลดความดันได้ดี แต่ต้องเป็นปลาตามธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ปลาเลี้ยงในฟาร์ม อาหารอย่างที่ 3 ก็คือชา ชาทุกชนิดเลยค่ะ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระชื่อว่าคาเทชิน สารชนิดนี้จะช่วยลดระดับไขมันในเลือด ลดไขมันที่เกาะเส้นเลือดหัวใจ ก็จะลดความเสี่ยงที่เราจะเป็นหัวใจวายเฉียบพลันได้ อาหารอย่างที่ 4 นะคะก็คือโกโก้ ซึ่งผงโกโก้จะต้องใช้ความเข้มข้น 70% ขึ้นไป ถึงจะมีสารฟลาโวนอยด์ที่จะสลายไขมันในเส้นเลือดได้ดี แต่ต้องเน้นย้ำนะคะว่าผงโกโก้ที่ไม่ใช่ช็อกโกแลต และนี่ก็เป็นอาหารที่ใกล้ตัวที่จะช่วยลดไขมันในเลือดได้ง่ายๆ รู้แบบนี้แล้วก็ลองไปหากินดู หรือใครที่กินไปแล้ว พอตรวจไขมัน ไขมันก็ลดได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะ ไวต้าไวท์ DHA บวกลูทีน ทานควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ก็จะช่วยลดไขมันได้ดีกว่าที่เราจะกินอาหารเพียงอย่างเดียว ลองดูนะคะ